นี่ค่ะปกติเป็นคนไม่ได้ไม่เคยเล็บยาวเล็บไม่หักแล้วไม่กรอบปกติเป็นคนเอาไว้เล็บยาวไม่ได้นะคะ
มันมันดียังไงอ่ะ อ๋อนี่
เพราะว่ามันจะฉีกแล้วมันจะหักพอทานโอเดก้าไปอ่ะมันในเล็บมันไม่ฉีกไม่หักแล้วมันไว้ยาวได้มันไม่กรอบปกติ
โอ้โฮ
ปกติเอาไว้แป๊บเดียวมันก็หักมันฉีกอ่ะโอเดก้ามันช่วยเลยดูอ่ะทำให้เราหน้าแจ่มใสขึ้นด้วย
อ๋อ
เพราะว่าทุก
จริง
อืม
คนเขาก็ถามว่า ทำไมไม่เหมือนคนผ่าตัดเลยหน้าตา
อ๋อแล้วคนผ่าตัดต้องเป็นยังไง
ไม่บางคนนะเขาเขาจะไม่สดใสไง
<clears throat>
เพราะว่าในโอดิก้ามันมีคอลลาเจนมันช่วยได้นะคะ
อืม
ช่วยทั้งผิวพรรณทั้งหน้าตาทั้งเล็บทั้งผมมันช่วยได้หมดทุกส่วนของร่างกายนะคะ
อ่าอ่า เขาทักมาเนี่ยคือเขาทักหน้าใสขึ้นหรือเล็บหรือผมที่เรารู้สึกเองหรืออะไรบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อย
เขาทักมานะคะเวลาเวลาเขาทักเขาดูดูเขาเดินดีทำไมเขาไม่เหมือนคนผ่าตัดมาใหม่ๆเลยทำไมหน้าตาเขาแจ่มใสทำไมเห็นคนอื่นมันแบบไม่เหมือนเราเหมือนแห้งแล้งอ่ะ
<laughs> แรงแรงเออเออเราไม่ได้บูลลี่ใครนะแต่ว่าเออมันเป็นงั้นจริงๆอะเนาะ
นี่ค่ะปกติเป็นคนไม่ได้ไม่เคยเล็บยาวเล็บไม่หักแล้วไม่กรอบปกติเป็นคนเอาไว้เล็บยาวไม่ได้นะคะ
มันมันดียังไงอ่ะ อ๋อนี่
เพราะว่ามันจะฉีกแล้วมันจะหัก พอทานโอเดก้าไปอ่ะมัน
โอ้โฮ
มันในเล็บมันไม่ฉีกไม่หักแล้วมันไว้ยาวได้ มันไม่กรอบปกติ ปกติเอาไว้แป๊บเดียวมันก็หักมันฉีกอ่ะ
อ๋อ
พอมันฉีก
อ่า
ค่ะ
ปุ๊บเราก็ต้องตัดออกตัดเล็บนึงก็ไม่ได้มันก็ตัดออกหลายๆเล็บตอนนี้ เอาไว้ยาวได้ มันได้ทุกส่วนของร่างกายนะคะ มันได้ครบจบในอย่างเดียวเลยค่ะแผงแผงแรกอ่ะจะจะวันละสองเม็ดก่อนนอนค่ะ แล้วตอนนี้เหลือวันละเม็ดก่อนนอนเหมือนเดิมค่ะ
อืม อืม
ที่แข็งแรงจริงๆนะที่แบบขนาดอย่างนี้นะ
อันนี้ไม่ต้องกิน
ไม่ถึงสองแผง เพราะว่าทานโอเดก้าไปมันคือ มันได้ทุกส่วนของร่างกายนะคะ อยากให้ทุกคนได้ทานนะคะ